เบื้องหลังนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตอนนี้ เจ้าบ่าวเรามานะครับ สาวเจ้านะ
สาวเจ้าบางปะกงครับ
สาวเจ้าสาวเจ้าอยู่ไหนครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดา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 
อ่ะ อืมตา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 ม
ดาดามทรัมดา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  ดา
ดา
ดาดาดา
ดาดา
เต็นสาวเจ้ายังไม่ออกมานะครับ จะออกมาจากประตูนู้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอสาวเจ้ากันก่อนนะฮะ
ประตูไหนครับ
นู่นครับริมสุดนะฮะ
ปกติเขาจะบอกว่าออกประตูนู้นนะครับ
มาแล้วครับ
เห็นแล้วนะครับ
นี่นะครับเพิ่มเอ้ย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  ออกไม่ได้
หน้าตามูทูมาเลยนะครับ
มูตู้ว่าน่าจะเครียดเรื่องงานนะฮะ อายนะฮะ คำพูดผมไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรนะแต่ว่า
ไม่มีเสียงอ่ะ
แต่งไหม
แต่งเลยว่าเอ้ยจะร้องไห้
โอ้โหผมไม่เคยเห็นกัน ขอ
จะร้องไห้จะร้องไห้
เฮ้ยจะร้องไห้เลยนะ
เขาเห็นมึงกับกูแล้วล่ะ
จริงเหรอวะ ไม่เห็นหรอก
น่าจะเห็นแล้ว
เห็นเหรอวะ
เห็นนี่
แหมแหมไม่บ่นแหมด้วยนะครับ
เหมือนจะเห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้าวเปิดกระจกออกไปแล้วเปิดกระจกไว้สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
ไม่ได้เราให้เจ้าสาวเขารู้ดิวะ
โหเหมือนจะไม่รู้เนี่ย
เหมือนจะไม่รู้อ่ะ
รู้หรือเปล่า
รู้
จริงเหรอวะ บ้านะเนี่ย
แต่เวลาเขาไปตัดต่อเขาต้องเอาเสียงกูกับมึงออกนะ
ใช่ มีเบื้องเอาหอมแก้มสักทีหอมแก้มสักที อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ได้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  เจ้าสาวได้รับดอกไม้ไปในใจก็แอบยิ้มกริ่ม บังอมบังอารา
เจ้าบ่าวเราอะ
นี่นี่นี่
เขาไม่เห็นกูกับมึงเหรอไม่น่าเป็นไปได้
ไม่รู้อ่ะ
ร้องไห้เลยอะ
ร้องไห้ปะ
ร้องไห้
เหงื่อหรือเปล่า
เหงื่ออะไรอะ เหมือนเขาเห็นเลยนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวคนเดี๋ยววะ